เพชรนิลมังกรด้วยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้นี่ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ ต้องถามนิดเพชรนิลมังกรนิดนึงการ เตรียมพร้อมในไฟต์นี้เตรียมตัวมานานขนาดไหน
อ่าไฟต์นี้จะบอกก่อนว่าไม่ไม่เต็มร้อยครับ เพราะว่าหยุดชกไปสามเดือน
อือหือ
แล้วก็ ก่อนต่อยก็ผมป่วยไม่สบายครับ
ที่ว่าหยุดชกไปสามเดือนนี่เป็นเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
รอรายการ
รอรายการนานสามเดือน
ครับ
โอ้โหนะฮะพอมีรายการปุ๊บแล้วปรากฏว่าเราไม่สบาย
ครับซ้อมมาซ้อมมาก็ป่วย
เป็นอะไร
เป็นต่อมทอนซิลอักเสบครับ
อ่าฮะ ก็เลยซ้อมแบบว่า ประคองประคองไว้ว่างั้น
ใช่ครับ
แสดงว่าขึ้นเวทีวันนี้นี่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะแต่ก็กัดฟันขึ้น
ครับ
นะฮะกับผู้ชกคนนี้ได้มีการศึกษาเขามากน้อยขนาดไหน
ก็ดูคลิปอยู่ครับน้องเขาเป็นมวยหมัดหมัดดีครับ แข็งแรง
อือหือหนักใจไหมเจอตัวนี้
ถามว่าหนักใจไม่หนักใจครับ หนักใจแค่สภาพร่างกายผมมากกว่าครับ
โอ้ นะแสดงว่ามองมองผ่านคู่ชกแล้วแต่ว่ามันหนักใจในเรื่องของเราว่าจะจะยืนระยะไหวไม่ไหว
ใช่ครับ
ผ่านยกแรกไปคิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็ยกแรกก็พอประคองได้ครับ
พอประคองตัวได้
พอยกสองได้นับก็ มาแล้วครับ
เริ่มมั่นใจเลย
ครับเลยจะเอาให้น็อกแล้วครับ แต่ว่ามันโดนท้องอีกก็เลย ชะงักไปครับ
ช่วงช่วงจังหวะได้นับในยกสองเนี่ยไล่ฟังนิดหนึ่งซึ่งเพราะว่าโดนในในตอนนั้นเนี่ยทางทางคู่ชกก็เหมือนว่าเอ๊ะไม่น่านับผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ผมก็ดูอาการว่าจะซ้ำก็กลัวหมดแรงครับ เพราะว่าน้องเขายังมีสติอยู่ครับ ปกติถ้าคนโดนนับมันเมา แต่น้องเขาไม่เมามากครับแสดงว่าร่างกายเขาดีมาก
อ่า แต่ว่าโดนหมัดของเราแน่นอน
โดนแน่นอนครับ
นะฮะผ่านยกสองไปมั่นใจแล้วชนะแน่
ครับ
ยกสามนี่ดูเหมือนว่าเพชรนิลมังกรนี่ชกแบบผ่อนคลายสบายๆเลย
ประคองครับ ก็อยากเอาน็อกอยู่ครับ แต่ว่า กลัวหมดแรงนะครับ
กลัวหมดแรง
พูดตรงๆครับ เพราะว่าร่างกายซ้อมมาไม่เต็มร้อยครับไฟต์นี้
เออแต่ว่าวันนี้นี่ก็ถือว่ายกสามนี่ออกหมัดได้ได้แม่นแล้วก็เข้าเป้าตลอดเลยคุมเกมได้หมด
ใช่ครับ ก็อยากจะได้โบนัสอยู่ครับ แต่ว่า เอาช่วยกว่าครับ
เอาชัวร์ดีกว่านะเอาชนะคะแนนดีกว่าว่าอย่างนั้น
ไฟต์หน้าค่อยว่ากันครับ
นะฮะถ้าหากว่าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยคิดว่าวันนี้เราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
แปดก็ได้ครับ
เอาแค่แปดพอ อีกสองก็คือแหมไม่สามารถที่จะน็อกได้ไม่โดนไม่ถูกใจ
ใช่ครับ เสียดายครับ
เสียดายนะคิดว่าไฟนี้เรา จะต้องกลับไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีก
ก็เรื่องพละกำลังครับ สำคัญที่สุดเลย
พละกำลัง
ครับ แล้วก็วินัย
อืมวินัยด้วย
ครับ
นี่แสดงว่า
ก็ป่วยก็ซ้อมไป พักผ่อนน้อยหรือเปล่าครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ป่วย
เออเป็นอย่างนั้นไปนะ
อันนี้ผมถามปกปกติไอเราเคยต่อยในรายการวันเนี่ยมากี่ครั้งแล้ว
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สาม
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สามสองไฟต์ก่อนหน้านี้ชนะน็อกป่ะ
ชนะน็อกสองไฟต์ครับ
เอ่อปกติสองไฟต์ก่อนหน้านี้คุณลูกคุณเป็นงี้ป่ะ
ก็
แบบไว้ทรงผมนี้หรือแบบผมอันนี้ผมจำไม่ได้
ไม่ เพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนไฟนี้ครับทรงผมครับ
เหรอ
มันเกิดอะไรขึ้น
เออเอา
ชอบแรปครับ
ชอบนะเฮ้ยคุณรู้ไหมคุณเฟี้ยวมากเลย
ครับ
สไตล์การชกคุณด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
เออนะ
อ่าอยากสักอ่าพี่พี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อน
ก็ ก่อนก่อนหน้าการชกในในครั้งนี้เนี่ยทางแฟนคลับของทางเพชรนิลมังกรนี้ได้ได้บอกอะไรกับเราบ้างไหมใน ในโลกโซเชียลได้ดูอะไรบ้างไหม
ก็ดูครับก็แบบว่าให้กำลังใจนะครับก็ผมไฟนี้ผมก็เป็นรองเขาด้วยครับ ราคา
ไปลองด้วยนะ
รองด้วยครับ
หวั่นไหวไหม
ครับ
หวั่นไหวเหมือนกัน แต่ว่ากลายไปแต่กลายมาเป็นว่าชกไปแล้วนี่เรากลับทำได้ดีเกินคาด
ครับ อาศัยประสบการณ์ดีกว่าเขาให้หน่อย
อืมนะครับ นะเอ่อเป้าหมายในปีนี้ของเพชรนิลมังกร ตั้งเป้าไว้ขนาดไหนของวันลุมพินีเนี่ย
อ่าก็ อยากให้ชนะทุกๆไฟครับ ไม่หวังอะไรมากขอแค่มีแฟนคลับที่ชื่นชม
สัญญานี้ยังไม่อยากจะมองหรือว่าเอาเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆก่อน
อ่าแล้วแต่ วาสนาเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะถึงนั่นหรือเปล่าแต่ว่าอยากถึงแน่นอน
นะ อยากอยากถึงนะ
ครับ
เอาสักเวทเท่าไหร่ดี
ก็ร้อยสิบห้านะพอดีครับ
อือหือร้อยสิบห้า นะครับมองไปมองมานี่มันก็ต้องมีเจ้าอะไรพวกสงชัยน้อยอะไรพวกนี้ดิ
ครับ
ถ้าได้เจอ โอเคไหม
โอเคครับ
อยากเจอไหม
อยากเจอแต่ว่าขอไฟสองไฟ เอาร่างกายก่อนครับ
อืมครับผมอ่ะท้ายนี้ฝากถึงแฟนคลับซะหน่อยฮะที่วันนี้ตามลุ้นตามเชียร์เพชรนิลมังกรครับ
อ่าวันนี้ก็ ขอโทษ ทีมงาน กองเชียร์ครับที่ชนะน็อกไม่ได้ครับผมทำเต็มที่แล้วครับ
ไง